สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา ประจำเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีเมษนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมษในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในพศอะไรก็ตามนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้ คืออิงจากไพ่ทารอตนี้แล้วก็ไพ่ เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้ดูเกี่ยวกับดวงดาวเวลาตกฟากลัคนานะคะ โอเคเรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ถือว่าบุญหนุนนำท่าน ฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้กับตัวท่านนะคะ มันเป็นจังหวะช่วงเดือนที่ท่านมีโชคชะตาวาสนาที่ดี โดยสภาพทั่วไปแล้วพื้นฐานดวงชะตาท่านในเดือนนี้ ท่านจะคล่องตัวในการสร้างเงินสร้างทองได้ดีมากๆเลย ท่านจะมีช่องทางหลากหลายช่องทางในการสร้างเงินสร้างทองนะคะ จะเป็นช่วงที่ท่านมีความสุขนะคะ ท่านได้ อิ่มหนำสำราญมีความสุขมาก ทีนี้แม่หมอจะเจาะทีละเรื่องมาดูเรื่องการงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ การงานถือว่า ประสบความสำเร็จดี ช่วงระหว่างเดือนนี้ตัวท่านเองนี้ มันเหมือนมีพลังจิตพิเศษซิกเซนเกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติ หมายความว่า ท่านคิดคะเน เรื่องใดการใด โครงการใดในเรื่องการงาน อยากจะให้เป็นดั่งใจที่ท่านตั้งใจ มันก็เป็นไปได้และประสบความสำเร็จดียิ่งนักนะคะ ท่านที่ทำงานในบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่ในช่วงเดือนนี้ ท่านมีโครงการอะไรอยากจะพัฒนาแบบไหนอยากให้เป็นไปในรูปแบบใดลงเอยแบบไหน ท่านก็สามารถกระทำได้และเกิดความสำเร็จยิ่งนักไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอันใดนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงเดือนนี้ ช่วงนี้ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงมากมายมีคนมากมาย บอกกล่าวชื่อเสียงของท่านต่อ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 ไปใน ในในธุรกิจสินค้าของท่านทำให้ผู้คนมากมาย จะเป็นทั้งคนชาติเดียวกันหรือคนต่างชาติหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการในธุรกิจของท่าน ทำให้ท่านนี้ได้เป็นสุขเป็นปลื้มนะคะ ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะทำมาค้าขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านนี้ตั้งหน้าตั้งตาสร้างงานสร้างเงิน ให้อดทน เพราะว่ามันมีงานเข้ามาเยอะงานนั้นก็ยังสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้สำเร็จ ทีนี้เรื่องนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกัน หากแม้นว่าช่วงเดือนนี้มีการเทสข้อสอบท่านก็สอบผ่านฉลุย หรือท่านที่เรียนจบแล้วต้องการที่อยากจะไปสมัครทำงาน เมื่อท่านไปสมัครทำงานเขาก็เรียกตัวท่านเข้าทำงานทันทีไม่ต้องรอเนิ่นนานนะคะ และเมื่อท่านไปสมัครงาน ท่านกรอกใบสมัครอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ หรืออยากจะทำงานให้ตรงกับสาขาที่เรียน ท่านก็สามารถกระทำได้และเกิดความสำเร็จดียิ่งนักนะคะ เอาเป็นว่าดีมากๆเลย หรือท่านที่เคยท่านที่ไปสมัครสอบแข่งขันรับราชการ หากแม้ว่าช่วงเดือนนี้มีการสอบข้อเขียนท่านก็สอบผ่าน หรือก่อนหน้านั้นท่านเคยสอบผ่านข้อเขียนแล้วพอมาสอบสัมภาษณ์ในช่วงเดือนพฤษภาท่านก็สอบผ่านฉลุยนะคะ เอาว่าดวงการงานการเรียนนี้ดีมากๆเลย มันได้ดั่งใจดั่งหวัง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานคลุกคลีกับคนหมู่มาก อย่างเช่น คนที่ทำงานในอาชีพแบบเป็นประชาสัมพันธ์ หรือว่าทำเกี่ยวกับโฆษณาอะไรอย่างนี้ จะเห็นผลชัดเจนดีมากในแห่งความสำเร็จนะ มันจะไปถึงเป้าหมายได้ไว ที่มาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินแล้ว ก็ยิ่งดีอีก ฐานะการเงินโดยพื้นฐานดวงชะตาของท่าน มันก็ดีและมั่นคงดีมาก ถือว่าท่านมีฐานะที่ดีมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย ประกอบกับเดือนพฤษภาคมนี้ ไม่ว่าท่านจะจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ การเงินสะพัดมาสู่ตัวท่านหลากหลายช่องทางมาจากช่องทางนั้นมาจากช่องทางนี้นะคะ เป็นจังหวะดวงที่ท่านมันวนโน้นนำดวงมันพุ่ง เป็นช่วงจังหวะดวงรุ่งพุ่งแรงในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ขยันให้อดทนเข้าไว้นะคะ ยิ่งมีเงินมากอยู่แล้วก็ยิ่งมีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จะได้เป็นสุขใจหรือแม้กระทั่งท่านใดที่ไม่ได้มีงานมีการทำอยู่บ้านเฉยๆ ท่านก็ยังมีโชคลาภแห่งการเงิน ก็จะมีคนมาอุปถัมภ์การเงินการทองให้กับท่านหรือลูกเต้าลูกหลาน ก็จะช่วยเหลือในเรื่องแห่งการเงิน หรือหากแม้ว่าท่านใดไม่มีไม่ได้ทำงานองค์กรใด แต่ว่ามีธุรกิจส่วนตัวอาจจะทำเป็นคอนโดคนเช่าบ้านให้คนเช่าอะไรอย่างนี้ ท่านก็ประสบความสำเร็จก็จะมีคนมา เช่าห้องอะไรท่านมากมายมาเช่าเต็ม ท่านก็จะได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำหรือแม้กระทั่งว่าช่วงนี้ หากท่านใด มีโครงการที่อยากจะ ขายบ้านและที่ดินนะคะ ท่านก็ประสบความสำเร็จก็ขายได้สำเร็จสำลิดผลนะคะ โอเค งานดีเงินดี ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้วมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ ท่านที่เป็นคนโสดถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ดี มีคนมาขายขนมจีบ มีคนมารักมาชอบมากมายแล้วเอาความรักที่ดีที่แท้จริงมาสู่ตัวท่านรักจริงหวังแต่งนะคะ ส่วนท่านจะลงเอยตัดสินใจอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่าน บางคนยังไม่อยากจะสละโสดก็ไม่มีอุปสรรคมีปัญหาอันใดนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ ความรักก็ดีก็มั่นคงถึงแม้ว่ามันไม่สวีทหวาน แต่ทว่าความรักมันก็ไปได้เรียบๆง่ายๆและไม่มีอุปสรรคไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน เอออห่อหมกไปได้ด้วยกันดี มีความสุขทั้งครอบครัวทั้งลูกเต้าลูกหลาน ก็มีความสุขอบอุ่นกันดีนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วก็ก็ท่านก็ไม่มีข้อพยันอันตรายใดๆนะคะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับปัญหาว่า ช่วงเดือนนี้ท่านมีปัญหาอุปสรรคอันใดไหม จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาแทบจะไม่มี นะคะ ท่านไม่มีปัญหา จะมีปัญหาก็แค่เล็กๆน้อยๆสำหรับ ชีวิตรักคนที่มีครอบครัวเท่านั้นเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือ หากท่านใดต้องการที่อยากจะเดินทางไปทำงาน ที่ต่างประเทศนั้น มันจะโฉลกต่อตัวท่านดีนักนะ หากท่านไปดำเนินการไปทำเรื่องที่จะทำเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ จะคล่องตัวดีมาก และได้ไปทำงานแล้วก็จะได้ทำงานที่ดีได้มีเงินดี งานดีเงินดีนะคะ ไม่มีอุปสรรคนะคะ จะคล่องตัวดีกว่าทำในประเทศตัวเองนะคะ เพราะพื้นฐานดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมษช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ หากท่านได้การดำเนินวิถีชีวิตของท่านได้ มีการได้ทำงานหรือ พูดคุยหรืออะไรก็ตามคลุกคลีอยู่กับคนต่างชาติต่างศาสนาภาษาแล้ว มันจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความเป็นโชคเป็นลาภและความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน หลากหลายรูปแบบนะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่า ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีเมษนี้ยอดเยี่ยมมากเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขให้บุญหนุนนำนะคะ โอ้แม่หมอก็จะขอตรวจเช็คดวงชะตาจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม จะไม่ได้เจาะดูดวงชะตา ของคนใดคนหนึ่ง แต่การดูเป็นภาพรวมนี้ก็ถูกต้องแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ แต่ถ้าหากแม้นว่าใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็ค ดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของเราส่วนตัวแล้ว จะยิ่งเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักในดวงในตัวเรา นั่นก็คือขอให้ท่านนี้ มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนี้ท่านสามารถถามได้ทุกเรื่องแม่หมอไม่จำกัดคำถามนะคะ หรือท่านใดไม่สามารถที่จะมาดูดวง กับแม่หมอได้เพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดคนละภาคคนละประเทศ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ โทรมาและแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อท่านพร้อมที่จะดูแล้ว ก็นัดวัน วันเวลากัน แล้วท่านก็จะได้ มาดูกับแม่หมอ ท่านสามารถที่จะเห็นแม่หมอ และท่านก็สามารถที่จะเห็นไพ่และสามารถที่จะเลือกไพ่ด้วยพลังจิตพิเศษ Sixth Sense ของท่านแล้ว ความแม่นยำมันก็จะเกิดขึ้น โดยแท้จริงเป็นดวงของท่านแต่เพียงผู้เดียวจะฉมังยิ่งนักนะคะ และค่าครูแม่หมอก็คิดสองร้อยบาทเช่นกันนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ เพื่อเป็นการมาทำบุญร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจากไปก่อนก่อนจากไปขอให้ทุกท่านนี้จงมีแต่ความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลขอบคุณมากค่ะ โอเค บ๊ายบาย